อ่าโอเคครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ อ่าจากคลิปที่แล้วนะครับที่ ลงวงจรไปให้นะครับ เป็นวงจรแยกเสียงเบสนะครับ ใช้ ไอ ซี สี่ห้าห้าแปด นะครับอ่าก็ลงไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนทำนะครับ อ่าก็ตัวนี้ผมได้เปลี่ยนแปลงรูปร่างมาแล้วนะครับ <laughs> ก็ดีที่สุดแล้วนะครับ ได้แค่นี้แหละนะครับ อ่าเพราะว่าอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็เป็นวงจรที่ค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวผมขอ ถอดรื้อชิ้นส่วนมันออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาประกอบใหม่พร้อมกันนะครับ อ่ะโอเค อ่ะโอเคครับ ก็อุปกรณ์ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ มีอยู่ประมาณ กี่ตัว มีไม่กี่ตัวนะครับ ก็จะมี C นะครับ หนึ่งศูนย์สี่ จะใช้เป็นสีเหลืองสีเขียวก็ได้นะครับใช้สองตัว แล้วก็ C นะครับ สามสามสอง ตัวนี้ สามสามสอง นะครับ หนึ่งตัว แล้วก็ R ห้าร้อย โอห์มนะครับ สองตัว ต่อสายไฟไว้นะครับ นี่ แล้วก็ต่อไปสายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นสายกราวไปก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ C นะครับ เป็น C แบบมีขั้วนะครับ ค่า สี่จุดเจ็ด ไมโครนะครับ อ่า ใช้หนึ่งตัว จะกี่โวลต์ก็ได้นะครับ ต่อสายไฟไว้ฝั่งลบนะครับ เพราะว่าขามันสั้นนะครับ อ่า แล้วก็ ตัวนี้เป็น R นะครับ สองร้อยยี่สิบ โอห์ม เอ้ย สองร้อยยี่สิบ เค นะครับ อ่า มัน มันไม่มีค่าตรงนะครับ ก็เลยอนุกรมเอานะครับ อ่า ต่อไปก็ R ยี่สิบสอง เค นะครับ แล้วก็ R สิบ เค นี่ ต่อกันไว้แบบนี้นะครับ อ่า ก็พยายามต่อให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะว่า มีมันมันยังมีประโยชน์อยู่นะครับ ขาที่เลยมาก็เก็บไว้ก่อนนะครับ อ่ะต่อไปก็เป็นพระเอกเรานะครับ สี่ห้าห้าแปด โอเค อ่าตัวนี้นะครับก็ได้เชื่อมขาไปแล้วนิดนึงนะครับ จะเชื่อมขาหกกับขาเจ็ดนะครับเข้าด้วยกันนี่นะครับ ขาตรงกลางสองขาเนี่ย อ่าเชื่อมหากันนะครับ ตามวงจรเลยเนี่ยนี่ครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็เชื่อม ซี หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ อ่าไม่โฟกัสเลย เชื่อม ซี หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ จากขาสามนะครับ นี่ขาสามฝั่งนี้เข้าขาห้านะครับ อ่าอันนี้ก็เชื่อมไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเชื่อมนะครับเป็น C นะครับ C C อะไรเนาะ C สามสามสอง นะครับ กับเข้าขาหนึ่งกับขาสองเข้าด้วยกันนะครับ ก็หาอะไรมาหนีบช่วยนิดนึงนะครับ อ่า ต่อขาหนึ่งกับขาสองเข้าด้วยกันนะครับ ก็เชื่อมทีละขานะครับ เอาขาหนึ่งให้ติดก่อนนะครับ แล้วค่อย ดัดอีกขาหนึ่งเข้ามาหานะครับ ปึ๊บ อ่า ได้แล้วนะครับ
ห้องน้ำนอกบ้าน
นี่นะ
ต่างก็สร้างมาจากดินทั้งหมด
นะครับได้แล้ว ต่อไปก็ใช้นะครับ
กล่องจดหมายและบ้านไม้จากดินเหลือง
R นะครับสองร้อยยี่สิบ เค
ตอนนี้เขาสร้างบ้านมาแล้วทั้งหมดหกหลัง
นะครับ ต่อขาหนึ่งเข้าขาสองนะครับ ก็คือคร่อมกับ C ตัวเมื่อกี้นะครับ
และตอนนี้ก็กำลังจะสร้างหลังที่เจ็ด
ต่อที่เดียวกันเลย
บ้านหลังนี้ดูแปลกตาไม่น้อย
ต่อขาหนึ่งให้ได้ก่อนนะครับ ตามสเต็ป
โดยรวมแล้วน่าจะเพิ่งเสร็จแค่โครงสร้าง
อ่าได้แล้วนะครับ นี่
เขาจะสร้างบ้านเมื่อกี่เดือน
อ่า ต่อไปก็ ใช้อาร์ สิบเคนะครับ
วางแผนนี้ใช้เวลาเท่าไหร่
ที่เราต่อไว้นะครับ ต่อจากขาหนึ่งนะครับ
ผมเพิ่งเริ่มทีละนิดจนตอนนี้ก็สามปีแล้วล่ะครับ
เข้ากับ เอ่อขาห้านะครับ
เขาใช้เวลาสร้างบ้านหลังนี้นานสามปี
อ่าต่อออกก่อนขาหนึ่งเข้าขาห้าเนาะ
บ้านสามารถสร้างเสร็จภายในสามเดือนแต่เขายังไม่มีแผนปิดจบเพราะว่าอยากสร้างบ้านที่ดีที่สุด
ก็ขาหนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะครับ หันมาอย่างนี้นะครับ ขาหนึ่งเข้าขาห้า
บ้านนี้ใช้วิธีสร้างที่อาศัยเงินใส่กระสอบ
ฝั่งหนึ่งแล้วก็เข้าขาห้าไปนะครับ
และก่อเป็นกำแพง รวมถึงฟางข้าวเหมือนการสร้างบ้านก้อนทราย
อ่า ต่อไปนะก็ต่อที่ขาหนึ่ง
และการสร้างบ้านในแบบเมืองฮกชอน คือใช้ไม้กับดินเป็นเสาค้ำบ้าน
ต่อขาหนึ่งเข้าขาห้านะครับ
เขาได้ใช้วิธีการสร้างบ้านที่เป็นมิตรต่อธรรมชาติถึงสามวิธี ไม่ว่าคุณสร้างบ้านดินที่ไหน
โอเค
ก็แค่ไม่มีปัญหาสุขภาพ
เดี๋ยวเชื่อมก่อน
เอ่อใครๆเขาก็ชอบ
โอเคครับ
เขาจึงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก่อนที่บ้านหลังนี้จะเสร็จสมบ้าน
อ่าได้แล้ว จัดทรงนิดนึงนะครับ
ชักเป็นห่วงซะแล้ว
เป็นแบบนี้แล้วนะครับ
ว่าแต่ทำไมเขาถึงเอาแต่ปลูกคุณภาพดินทั้งหมดหลังมาตลอดบ้าน
อ่าต่อไปก็ใช้นะครับซีหนึ่งศูนย์สี่ตัวหนึ่งนะครับ
เพราะมันเป็นซีเมนต์
ต่อจากขาขาที่เราเชื่อมเนี่ยครับสองขาติดกันเนี่ยในเนี้ยนะครับเนี่ย
หรือว่า วัสดุอย่างเคมีนั้นก็เลี่ยงไม่ได้และผมก็คิดว่ามีคนอื่นเป็นคนสร้าง
อ่าแล้วก็เข้าที่ ตรงที่เราใช้ อาร์ สิบ เคต่อกันก็คือเนี่ย
ผมไม่เห็น
ตัวเนี้ยกลางๆที่ผมบอกว่ามีมันยังมีประโยชน์นะครับอ่า
ผมไม่รู้แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีเยี่ยม ผมก็เลยคิดว่า
เพราะว่า C ผมตัวมันสั้นนะครับ
หากใช้ดินเหลืองที่ไม่ปนเปื้อนมาสร้างเป็นบ้านแล้วแล้วก็
อ่านี่แบบแบบ
มันน่าจะทำให้ผมใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น
แบบนี้นะครับประมาณนี้
นั่นแหละครับสิ่งที่ผมคิด
นี่เลยนะครับเป็นแบบนี้นะครับ
เขาเคลียร์ชีวิตในเมืองหลวงและกลับมาชนบทและเริ่มสร้างบ้านดินโดยเรียนหนังสือเล่มเดียวต่อปี
อ่าประมาณนี้นะครับ
การสร้างแบบตัวคนเดียวไม่ว่าจะสูง
ต่อไปก็ อ่าใช้นะครับ C
ขนาด ไหน
ตัวนี้ C สี่จุดเจ็ด
เขาไม่ค่อยวุ่นวาย
นะครับสี่จุดเจ็ดไมโครนะครับต่อที่ขาสอง
เขาทำด้วยใจที่สูงส่ง ดินมีความสุข
เป็นสัญญาณเข้านะครับ
และนั่นก็ทำให้เขาเข้าสู่งานของวันนี้
ต่อไปเลยนะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยไม่ใช่นะครับขาสองเป็นสัญญาณเข้า
ฟางก็จะงอกกระทั่งให้กล้าตีกลองเป็น
<laughs> ขาสองสัญญาณเข้าต้องใช้ตัวนี้นะครับอ่าขออภัยด้วยนะครับ
ความเหลืองสองเส้น
พอดีทำทำก็เบลอเหมือนกันนะครับ
พอถึงนั่งเล่นตั้งแต่กลางทรงกลดแค่ได้เห็นก็รู้สึกได้ถึงธรรมชาติ
อ่า ขาสองเป็นสัญญาณเข้านะครับใช้
และก็คือมันดีต่อร่างกาย
R นะครับยี่สิบสอง เค นะครับอ่าตะกี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ
การได้สร้างบ้านด้วยดินเหลือง คือความฝันอันเป็นของหนักในของเขา
ก็ต่อไปก็เป็น R เอ้ยเป็น C นะครับสี่จุดเจ็ดนะครับต่อที่
แม้การสร้างบ้านจะไม่ใช่เรื่องสบายแต่ก็ถือว่าคุ้มค่า
เอ่อ ขาหกขาเจ็ดนะครับ ก็คือขาที่เราต่อกันนะฝั่งเนี้ย
อีกทั้งมันยังช่วยสะท้อนความชอบของเจ้าของ
ที่เราลง C หนึ่งศูนย์สี่ ไปเมื่อกี้นะครับ
ไอเดียของเขาผุดขึ้นไม่กี่
อ่าใช้ขั้วลบต่อเข้าไปนะครับ
เมื่อปิดไฟแสงอาทิตย์ก็สาดส่องเข้ามายังห้องนั่งเล่น
อ่า นี่นะ
นี่คือโครงสร้างที่ได้จากธรรมชาติ
โอเคเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ค่านี้เราก็จะเอาไปต่อเป็นเป็น out นะครับฝั่งนี้ out
ประโยชน์ของบ้านดิน ก็คือการกลมกลืนไปกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เป็นสัญญาณออกไปขยายนะครับ
เพราะอะไรถึงจะเป็นหน้าร้อน
ต่อไปก็ใช้นี่ครับ สายไฟที่เราต่อกับอาร์
พูดถึงภูเขาร้อนท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุ
ห้าร้อยโอห์มไว้นะครับ อ่า ต่อเข้าไปเลยนะครับขาสี่กับขาแปดนะครับ
อะไรทำให้กำแพงถึงยังลงได้อะนะครับ
ต่อเข้าไปก่อนนะครับ
แม้จะตั้งอยู่บนผืนดินแต่มันไม่ต่างอะไรกับการสร้างใต้ดิน
อ่า ขาสี่กับขาแปดนะครับ
อากาศตอนนี้คือสามสิบหกองศา
นี่ขาสี่นี่ขาแปดนะครับ
แต่ทว่าอุณหภูมิบ้าน
อ่า พลิกก็ได้กลับด้านนะครับ
คือยี่สิบหก องศา
แล้วก็เชื่อมไป
แตกต่างกันถึงสิบองศาเลยทีเดียว นั่นก็เพราะว่าดินเหลืองเกิดมาจากอุณหภูมินั่นเอง
อ่า โอเคครับ ได้แล้ว โอ้ย
ไม่ว่าจะหายใจ
ยังไม่อยู่ตัวนะครับเอาตะกั่วช่วยนิดนึง
หรือว่าจะเป็น กลิ่นเฉพาะของต้นไม้ รวมถึงกลิ่นดิน
โอเค
มันช่วยให้สมองโล่งดีครับแล้วก็สบายใจด้วย
อ่า ได้แล้วนะครับ นี่
เขาจะยังคงสร้างบ้านดินต่อไป
ไฟเข้านะครับ ต่อไป ground นะครับ ground เข้ายังไง
ตราบเท่าที่ยังมีแรงและทำให้คนรุ่นใหม่อยากอยู่ร่วมกับธรรมชาติกันมากขึ้น
ground เข้าที่นะครับ ขา ground เข้าที่ขาสามนะครับ สาย ground จะเข้าที่ขาสาม
การจะสร้างบ้านดินเพื่อสุขภาพได้นั้นก็จะต้องหาฐานดินดีเขาเลือกดินในทะเลสาบ
อ่าขาสามอยู่ฝั่งนี้นะครับ อ่าต่อด้านล่างดีกว่า
ตอนนั้นเราพบกับชายคนหนึ่งที่กำลังถ่ายภาพคนขุดดินอย่างตั้งอกตั้งใจ
อ่าคลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าสอนแบบไม่ตัดเลยนะครับ
จากนั้นเขาก็หยิบดินมาปั้นด้วยมือเปล่า
อ่า สายกราวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นสัญญาณเข้านะครับ นี่สัญญาณเข้าจริงๆแล้วนะครับแจ็คจากโทรศัพท์นะครับ
ผมรับประกันว่ามันเหนียวหนืดเพราะว่าเป็นดินหยาบครับ
อันนี้ผมไม่ต่อ volume นะ
ถ้าหากว่ามันเป็นดินหยาบก็มีทรายทำให้ไม่มีโคลนและยึดเกาะ
อ่าแล้วก็ เอาจะมีสองสายนะครับ มี แอลอาร์
มันจะไหลระวังผง
นะครับมี ground นะครับ
ส่วนดินมันมีความเหนียวหนืดทำให้เข้าด้วยกันได้ดีมากๆครับแถมสีก็สวยด้วย
ground แล้วก็ลงที่ขาสามนะ อ่า ส่วน
และนี่ก็คือที่สำหรับขุดดินเหลืองที่ดีที่สุด
ซ้ายขวาก็ลงที่ สี่ อาร์ยี่สิบสองเคนะครับนี่
เขากำลังเลือกขุดดินเหลืองเพื่อที่มีเนื้อละเอียดตามที่เขาต้องการ
อาร์ยี่สิบสองเคนะครับ ก็อันนี้ผมทำแบบโมโนนะครับก็คือต่อเข้าไปหมดเลย
ดินเหลืองที่ขุดผุดขึ้นมาจากทรายลึกหกเมตรถือว่าเป็นดินที่ดีที่สุด
เดี๋ยวจะ ถ้าอ่ะได้มาแล้วนะครับขอนอกเรื่องนิดนึงก็คือ
เพราะดินจากพื้นผิวอาจมีการปนเปื้อนสารเคมีจากการเกษตร
หาได้มาแล้วนะครับที ดี เอ สองศูนย์สามศูนย์ นะครับ
ทางที่ดีจึงไม่ควรทิ้งดินบนพื้นผิว
ไปจัดมาแล้วนะครับอ่าอันนี้เบอร์ตรงแน่นอนนะครับ
เช่นนั้นแล้วสุดยอดดินเหลืองที่เขาได้นั้นเขานำไปใช้ทำอะไร
อ่าได้มาตัวละสี่สิบ บาทนะครับก็ จะทำข้างหนึ่งขับเบส ข้างหนึ่งขับกลางแหลมนะครับ
ผมจะเอาดินดี
อ่ะเดี๋ยวรอรอชมได้เลยนะครับ
ที่มีสีธรรมชาติที่ดีที่สุดมาบดให้เป็นผง
โอเค ก็เสร็จแล้ว
แล้วจากนั้นก็ทำ
เราก็จะเอามาต่อเข้ากับแรงจ่าย
บ้าน
แรงจ่ายนี่มีเพื่อนๆถามมานะครับว่า
ดินเหลืองถูกใส่เข้าไปในเครื่องเพื่อเผาพลังงาน
เออแรงจ่ายอะ ต่อเข้า
เมื่อมันผ่านขั้นตอนการเผาผลาญแล้ว
กับแรงจ่ายของขยาย ได้เลยใช่ไหมนะครับ
ในขั้นตอนนี้
ถ้านะครับขยายของเพื่อนๆเป็น เจ็ดสี่หนึ่ง ใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้ไฟประมาณบวกลบสิบห้าโวลต์นี่ ใส่ได้เลยครับ เอาขั้ว ขั้วไฟที่เราต่อไว้เนี่ยมาต่อเข้าได้เลยนะครับ แต่ถ้าขยายเราใช้ไฟบวกลบสี่สิบโวลต์อะไรประมาณนี้ ไม่แนะนำนะครับ ต่อไม่ได้นะครับ <laughs> ไม่แน่นอนนะครับ ก็ให้ทำชุดไฟแยกนะครับ อันนี้เป็นชุดไฟรวมเลยนะครับ เพราะว่า ไฟที่ใช้ในขยายมันไม่สูงนะครับ อ่า ผมก็เลยต่อเข้าด้วยกันเลยนะครับ ขั้วกราวนะครับ สายกราวจากขาสามมาต่อเข้าที่ กราวของ กราวของ power supply นะครับ ภาคจ่ายไฟเราเลยนะครับ ตัวนี้เป็นบวกลบสิบห้าโวลต์นะครับ ส่วน ขาแปดนะครับ ขาแปดเราจะต่อไฟบวกนะครับ ตามวงจรเลย ขาแปดต่อไฟบวก ไฟบวกฝั่งนี้นะครับ
ถูกบดจนละเอียดเป็นผง ถึงช่วงเวลาพัก ผู้คนที่
ตะกัวนะครับ ต่อยากนิดนึง โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปก็ไฟลบนะครับ ไฟลบแล้วก็เข้าที่ลบไปเลยนะครับ
แต่เป็นผงดิน
เออ ติดยังวะ ติดแล้วนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็น out นะครับ out ก็ out จะมีสองเส้นนะครับ ก็คือเส้นหนึ่งเป็นกราว เส้นหนึ่งเป็น บวกนะครับ นี่มาเข้าขยาย เจ็ดสี่หนึ่ง นะครับ ผมก็เนี่ย ซี ที่เราต่อแยกออกมาตะเกียนะครับ ก็ต่อเข้าไปที่ขั้วบวกนะครับ นี่แบบแบบนี้เลยนะครับ เออ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ก็ใช้เวลาไปเยอะพอสมควรนะครับ ก็เป็นวงจรที่ค่อนข้างละเอียดนะครับ อ่า โอเค มานี้ ต่อไปจ่ายไฟเข้าเลยนะครับ เปิดแล้วปึ๊บ ปึ๊บ อ่า อ่า เราลองใช้นิ้วแตะดูนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวลองเทสดูสักหนึ่งซิงเกิลนะครับ อ่า ก็สังเกตเห็นว่าต้นคลิปนะครับ ผมเปิดเสียงแทบสุดเลยนะครับ เพราะว่ามันขึ้นรูหูฟังนะครับ บางทีเสียบไปก็ไม่ขึ้นรูหูฟังนะครับ มันก็จะ ขับได้แรงกว่าไอ้นี่นี่ขึ้นรูหูฟังนะครับ เนี่ย
สรรพคุณทางยาที่น่าทึ่งมากจึงนิยม
เห็นปะ อ่า ขึ้นรูหูฟังนะครับ
ความงามกันนะครับ
ก็โทรศัพท์เครื่องนี้มันเปิดเพลงได้ไม่ค่อยแรงนะครับ
ดินลูกรังนิยมนำไปทำเป็นสีนะครับ
อ่า
แล้วก็
อ่า เพลงไหน เพลงนี้ได้
แล้วก็เอาไว้สำหรับลงสีจานชามหรือว่าเครื่องปั้นดินเผาที่ต้องการแล้วก็เอาไปทำเป็นกระเบื้องมีหลายประเภทเลยนะครับ
นี่ครับ เป็นแบบ เป็นเบสเกือบทั้งหมดนะครับ จะมีเสียงกลางปนมานิดเดียวนะครับ โอ้ย เปิดเยอะเกินละ อ่าก็เดี๋ยววงจรนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ เป็นเอ่ออยู่ใน Google Drive นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็รอรอชมได้เลยนะครับ ไอ ซี ถูกเบอร์แล้วนะครับ โอเค อ่าก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ